ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบ
สงครามความอร่อยกลับมาแล้วคุณผู้ชมที่รักความอร่อยทุกท่าน แม้ว่าเกิดสถานการณ์โควิดทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆในช่วงที่ผ่านมา สงครามความอร่อยของเราก็ยังสร้างความอร่อยจากหลากหลายเมนู และเสาร์นี้เชฟของเราทั้งสองคนจะนำเมนูอะไรมาประชันกันอีกครั้ง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณแบงค์ผู้ดำเนินงานความอร่อยกันเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยครับ และแน่นอนครับ รายการของเรานำเสนอเมนูอาหารอร่อยๆให้ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ กับภายใต้แคมเปญที่มีชื่อว่าสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิด แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเชฟทั้งสองจะประกอบเมนูอะไร เราไปทำความรู้จักกับเชฟทั้งสองกันก่อนดีกว่าครับ
และเชฟที่จะมาบรรเลงฝีมือแสดงความอร่อยกันในวันนี้ได้แก่ เชฟปู เชฟหนุ่มตัวกลม ผู้มุ่งมั่นสร้างสรรค์ความอร่อยให้ถูกใจนักชิม ส่วนคนที่จะมาสรรสร้างความอร่อยให้อร่อยไปทั้งซอยก็คือเชฟปึง เชฟรุ่นใหญ่ที่สะสมประสบการณ์เรื่องอาหารมามากมายเยอะแยะนับเมนูแทบไม่ถ้วนเลยแหละค่ะ
เอาละฮะเราได้รู้จักกับเชฟทั้งสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราไปพบกับเมนูแรกจากเชฟปูสุดหล่อกันเลยครับ
สำหรับเชฟปูเรื่องของฝีมือไม่ต้องห่วง ไม่ด้อยกว่าเชฟไหนในโลกาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเมนูไทย จีน ฝรั่ง อีสานทำได้ทุกเมนูเลยแหละค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเชฟปูค่ะ
สวัสดีครับ น้องฝันเหมือนในฝันเมื่อคืนนี้เลยโอ้ยเหมือนถอดมา
ฝัน นี่ ต้องแบบนี้หมายถึงว่าสวยเหมือนในฝันใช่ไหมคะไม่ใช่ฝันเห็นผีนะไม่เอานะ
ใช่ โอ้ไม่ไม่ไม่เป็นคนกลัวผีไม่อยากฝันถึงผี
โอเค ช่วงนี้นะคะเชฟปูก็จะมาโชว์เป็นเมนูที่ เชฟปูบอกว่าเลยนะทำเหมือนจะง่ายแต่ทำให้อร่อยอะยาก
วันนี้เราจะทำเมนู ตีนไก่ซุปเปอร์นี่ผมให้ดูก่อนวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับอันนี้ก็คือตีนไก่
ค่ะ ที่สุด
หรือถ้าเราจะเรียกให้ดูเป็นผู้ดีนิดนึงเราก็จะเรียกว่าเล็บมือนางต่อไปเลยอันนี้นี่คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ผักชีฝรั่งจ้าปรุงรสด้วยน้ำมะนาวต้องมีพริกขี้หนูเม็ดเล็กนะต้องมีเกลือด้วยต้องมีน้ำปลาด้วย
อ่า ค่ะ อืม เออทำไมอะคะ
เดี๋ยวจะบอกตอนทำ
อ่า
ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมวิธีการทำนั้นง่ายมากเรามีตัวช่วยนี่เลยเป็นซุปก้อน
ค่ะ ค่ะ เอ
อันนี้ต้องแยกแยะนะ อันนี้ซุปก้อนเนี่ยมันจะมีความเป็นเนื้อสัตว์มากกว่าแต่ถ้าเป็นผงปรุงรสเนี่ยเขาเรียกว่าพวก
จ้ะ ค่ะ
seasoning powder พวกนั้นน่ะก็จะมีความเป็นเนื้อสัตว์น้อยหน่อย
มันไม่เหมือนกันเหรอ อ๋อ
มีพวกชูรสอะไรเยอะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย
พาน้องๆหนูๆ ใส่ลงไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใส่ลงไปในหม้อเลย ต้องบอกว่าวันนี้เราจะต้มแบบพิเศษ คือใช้หม้ออัดแรงดัน เราจะปรุงรสด้วย น้ำปลา
น้ำปลา
กับเกลือ ต้องบอกก่อนว่าน้ำปลาเนี่ยมันจะมีความเค็มแล้วให้กลิ่นหอม
ค่ะ
แต่เกลือเนี่ยมันจะซึมลึกเข้าไปในเนื้อสัตว์
อ่า อ๋อเหรอ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใส่เกลืออย่างน้อยๆต้องใส่ไปนิดหน่อยนะ
อันนี้เคล็ดลับเลยนะคะคุณผู้ชม
จะเป็นเคล็ดลับเค็มไม่เหมือนกันนะ อันนี้เค็มลึกนะ
โอ้ ค่ะ
ต่อไปเราจะใส่ตีนไก่ลงไป
พระเอกนางเอกลงไป
ตีนไก่ลงไป แล้วก็ปิดฝาต้มเลย
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลยนี่
เฮ้ย
เพราะว่าการใช้หม้อภาชนะแบบนี้นะ มันจะทำให้เครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยมันถูกอัดเข้าไปในเนื้อสัตว์
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยใครมีสูตรอะไรก็ใส่ลงไปให้หมดเลย
อ่า
แล้วก็จุดไฟ หลังจากนี้เราก็มีหน้าที่ไปหาหมอนกับที่นอน
ยังไง
นอนรอ
นอนรอดูหนังดูซีรีส์รออะไรก็ได้แต่จริงๆ20
20 นาที
นาทีไม่ทันได้ทำอะไรนะ
20 นาทีไม่ทำอะไรเลยหลับปึ๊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 บตื่นแล้ว
ใช่ถ้าเป็นเมนูเย็นอะไรอย่างเงี้ยออกไปรดน้ำต้นไม้กลับมาได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวตัดมาดูตอนที่มันต้มเสร็จแล้ว
อืม โอเค
อ่ะพอเราดับไฟเสร็จเรียบร้อยเราต้องปล่อยแรงดันเขาออกก่อนนะ
<chuckles> ค่ะ อุ้ย
นี่
อันนี้เนี่ยขั้นตอนเนี้ยสำคัญมากนะ
สำคัญมาก คือถ้าเกิดว่าแรงดันเขาออกไม่หมดเขายังไม่เงียบเนี่ยมันจะเปิดฝาไม่ได้
อ๋อ ก็ safe ในระดับหนึ่ง
ใช่ทุกยี่ห้อทุกยี่ห้อนะแต่ว่าเวลาซื้อก็ต้องเลือกดูหน่อย
ค่ะ อืม
ตอนนี้เงียบแล้วนะ เปิดนะ
อ๋อ
โอ้โห
ฟึบ โอ้
ดูสิ
หุยหอมมากเชฟ
สีสัน ตอนนี้เนี่ยเราต้มได้ที่แล้วเมื่อกี้เราปรุงเกลือกับน้ำปลานะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มะนาวกับพริกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใส่ทีหลังนะครับ
อ๋อมะนาวกับพริกใส่ทีหลังนะคะ
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเราต้องปรุงตอนแรกเนี่ยให้เขามีรสชาติซึมเข้าไปในเนื้อสัตว์ก่อน
อืม
หลังจากนั้นพอเปิดหม้อมาเรายังต้มต่อได้นะไม่มีใครห้ามไม่ผิดกฎหมายเลย
แล้วแต่เลย
ใช่
อ่ะ
โอเคปรุงมะนาวทีหลังเพราะไม่งั้นใส่ไปเดี๋ยวมันจะขมนะตั้งแต่ต้นนะ
อ๋อ เหรอคะ
แล้วก็ คราวนี้เราก็จะตักจัดเสิร์ฟเลยนะ
โอ้ ยหอมมากคุณผู้ชม
อุ้ยดูสิ ดูสินี่แตกปริเลยนะนี่ปริเลยนะนี่
โอ้ยคุณขา
โอ้แป๊บเดียวเอง
อื้อหือดูแล้วอะเหมือนจะทำง่ายนะแต่เราก็ต้องชิมกันเนาะแต่ว่าช่วงนี้เราก็ยังแบบชิมโชว์คุณผู้ชมไม่ได้เอาเป็นว่าได้รู้เคล็ดลับการทำแล้วนะคะว่าทำยังไงให้น่ารับประทานแล้วก็ตีนไก่เนี่ยเปื่อยนะก็ลองไปทำดูที่บ้านเนาะ
อันนี้โรยผักชีฝรั่งนิดหน่อย
โอ้ ย
ง่ายไหม
หืมง่ายอะ
หลับตาทำยังได้เลยนะเนี่ย
ใช่
และเมนูของเชฟปูในวันนี้ได้แก่ตีนไก่ซูเปอร์ เอาไปซดให้คล่องคอกันเลย ใครจะเอาสูตรไปทำกันในวันหยุดแบบนี้ก็ไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์นะคะ
จนครบรสชาติรส ของใครมันก็เรื่องของ
โอ้โหเมนูของเชฟปูนี่ต้องบอกว่าหน้าตาก็น่ารับประทานรสชาติก็อร่อยสุดยอดที่สำคัญที่สุดท่านสามารถทำตามเองที่บ้านได้เลยครับและสำหรับช่วงหน้านะฮะเรายังเหลืออีกหนึ่งเมนูกับอีกหนึ่งเชฟจะเป็นเมนูอะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ
และช่วงหน้าสงครามความอร่อยยังมีอีกหนึ่งเชฟรุ่นใหญ่ที่หันกล้านำเมนูความอร่อยมาสู้ศึกสงครามในครั้งนี้พักสักครู่ค่ะ
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
กลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดในวันนี้ครับเรายังเหลือเชฟอีกหนึ่งเชฟกับอีกหนึ่งเมนูจะเป็นเมนูอะไรนั้นไปพบกับเชฟปึงได้เลยครับ
และเชฟที่จะมาต่อสู้ได้แก่เชฟปึงเชฟรุ่นใหญ่ที่พร้อมเสิร์ฟเมนูความอร่อยอร่อยตามคอนเซปต์ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำอร่อยได้อย่างแน่นอน
วันนี้เป็นเมนูไก่ระเบิดครับผม เป็นเมนูที่ง่ายๆครับ ส่วนผสมก็หาง่ายด้วยครับ ส่วนผสมของผมก็ประกอบด้วยครับผม พริกไทย เกลือ ต้นหอม แครอท ไข่ไก่ แป้งสาลี และวันนี้ผมจะใช้เกล็ดขนมปังครับ แต่สำหรับวันนี้ผมใช้เกล็ดขนมปังสดครับ โดยการผมไปหั่นเป็นลูกสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆครับผม จะได้ทอดออกมาแล้ว แล้วจะได้ออกมาเป็นรูปทรงลักษณะคล้ายระเบิดครับ และวันนี้ไก่ทอด ลูกระเบิดของผม วันนี้ผมทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ครับ ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ ก่อนอื่นครับผมก็จะเอาไก่บด ผสมกับไข่ครับผม หลังจากนวดให้เข้ากันแล้ว ผมก็จะใส่ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ แล้วก็พริกไทยโขลกหยาบครับ แล้วก็กระเทียมสับครับ แครอทครับ ต้นหอมซอยครับ หลังจากนั้นผมก็จะนวดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เคล็ดลับของผม ผมจะใช้ไก่บดนี่บดหลายๆรอบครับ เพื่อความเนียนแล้วก็ความละเอียด แล้วจะเพิ่มความเหนียวด้วยครับ หลังจากนวดเข้ากันแล้วครับผมก็จะปั้นเป็นกลมๆครับ หลังจากนั้นครับผมก็จะมาคลุกกับแป้งสาลีให้ทั่วครับ ผมคลุกแป้งสาลีให้ทั่วแล้วครับ ผมก็จะมาชุบไข่ แล้วจากนั้นต่อจากนั้นก็เป็นเกล็ดขนมปังครับ ผมก็จะมาคลุกกับเกล็ดขนมปังของผม แต่เกล็ดขนมปังสำหรับวันนี้ของผม ผมจะหั่นเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กๆครับ เวลาทอดออกมาแล้วเราจะเพิ่มความสวยงามครับ เกล็ดขนมปังของผมที่ชุบวันนี้ผมก็ใช้ขนมปังแผ่นมาหั่น เป็นขนมปังสดมาหั่นสี่เหลี่ยมเล็กๆครับ แล้วก็มาชุบเพื่อเพิ่มความสวยงามครับผม หลังจากผมชุบได้ประมาณลักษณะนี้แล้วครับผมคล้ายลูกระเบิด หลังจากนั้นผมจะนำไปทอด ถ้าเตาแก๊สนี่เราก็ไปสามารถเปิดไฟได้อ่อนๆคือดูลักษณะการเดือดของน้ำมันครับจะไม่เดือดมากครับผม ถ้าเดือดมากแล้วขนมปังจะเกรียมแต่ว่าข้างในไม่สุก อันนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนๆครับสังเกตดูว่าถ้าเกิดน้ำมันมันร้อนนะมันจะมีควันขึ้นมา มีควันขึ้นมาแต่ลักษณะนี้น้ำมันประมาณ70ถึง170ถึง180ครับเพราะว่าดูจากสังเกตจากขนมปังเกล็ดขนมปังครับ ถ้ามากกว่านี้ปุ๊บเดี๋ยวลงปุ๊บเกล็ดขนมปังจะออกเกรียมหรือไหม้เลยครับแต่ถ้าเกิดไฟช้าไปก็ไม่ดี จะอมน้ำมันขนมปังจะอมน้ำมันครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าไฟแรงไปเนี่ยมันสุกแต่ข้างนอกข้างในมันไม่สุกครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มเร่งไฟเพิ่มอีกเล็กน้อยครับ
รสชาติรสมือของใครมันก็เรื่องของใครต้องมาไปไม่จบอยากดังต้องเด้งต้องมาพร้อมกันนบกันที่หน้าเตาไฟ
Delish War.
เมนูไก่ระเบิดก็เรียบร้อยครับแต่ต้องทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
ส่วนเมนูของเชฟปึงที่มานำเสนอในวันนี้ก็คือเมนูรูปแบบฟิวชั่นที่ทำออกมาในชื่อว่าไก่ระเบิด ที่มีความอร่อยตุ้มตามสมกับชื่อไก่ระเบิดที่สุด
Delish War.
โหเรียกได้ว่าทั้ง2เมนูจากทั้ง2เชฟในวันนี้เนี่ย คืออาหารน่ารับประทานและที่สำคัญนะฮะบอกสูตรบอกทุกอย่างท่านผู้ชมสามารถเข้าครัวและทำแบบนี้หน้าตาแบบนี้รสชาติแบบนี้ได้เองที่บ้านเรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะฮะเรานำสูตรเด็ดนำเคล็ดลับมาบอกท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมทำกันเองที่บ้านได้เลยเอาละฮะและนี่ก็คือรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดในวันนี้นะฮะสัปดาห์หน้าครับเช่นเคยครับเรายังมี2เมนูจาก2เชฟมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ครับเวลาของเราหมดลงแล้วฮะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War.